กองทัพสหรัฐนะครับแถลงในวันนี้ว่าได้เปิดการโจมตีต่อกลุ่มติดอาวุธในซีเรียนะครับที่อิหร่านให้การสนับสนุน ถือเป็นการตอบโต้หลังจากที่ท่าอากาศยานอีบริลในอิรักตอนเหนือนะครับซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการหลักสำหรับการต่อสู้ไอซิสเนี่ยถูกโจมตีด้วยจรวดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็ทำให้พนักงานของบริษัทในสหรัฐนะครับเสียชีวิต แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตอื่น ซึ่งเป็นพนักงานของเอ่อประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐด้วยนะครับถือเป็นปฏิบัติการทางทหารครั้งแรกในยุคของประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนนั่นเอง โฆษกของเพนทากอนนะครับนายจอห์นเคอร์บี้ได้กล่าวว่าด้วยการสั่งการของประธานาธิบดีไบเดนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา กองทัพสหรัฐได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศต่อโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้งานโดยกลุ่มติดอาวุธในซีเรียซึ่งอิหร่านได้ให้การสนับสนุนนะครับ โดยมีที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของซีเรียการโจมตีนี้ได้รับการอนุมัติเพื่อตอบโต้การโจมตีต่อพลเมืองของสหรัฐและพันธมิตรในอิรัก แล้วก็มีการคุกคามที่เกิดขึ้นต่อเจ้าหน้าที่เหล่านั้นในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งถ้าจะพูดอย่างเจาะจงเนี่ยการโจมตีสามารถทำลายโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ถูกใช้โดยกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนในจุดตรวจตามแนวชายแดนนะครับ ซึ่งรวมถึงกลุ่ม เค เอช แล้วก็ เค เอส เอส ด้วย การโจมตีตอบโต้นี้ได้มีการดำเนินการอย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับความเสียหายที่สหรัฐได้รับจากการถูกโจมตีในครั้งก่อนในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็การโจมตีเนี่ยดำเนินการควบคู่ไปกับมาตรการทางการทูตนะครับ ซึ่งรวมถึงการปรึกษาหารือกับชาติพันธมิตร การปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนของไบเดนว่าจะดำเนินการเพื่อปกป้องพลเมืองอเมริกันแล้วก็ชาติพันธมิตรและในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะดำเนินการตามที่ตั้งใจไว้เพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์ในภาคตะวันออกของซีเรียและอิรัก อันนี้ก็เป็นการแถลงของโฆษกเพนทากอนนะครับ สำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนายลอยออสตินเนี่ยได้กล่าวว่า เขามั่นใจว่าสถานที่นี้เนี่ยคือสถานที่ที่กลุ่มหัวรุนแรงชาวชีอะทำการโจมตีต่อพลเมืองอเมริกัน ซึ่งสถานที่นี้เนี่ยเป็นที่ที่กลุ่มหัวรุนแรงเนี่ยเข้ามาชุมนุมกันอยู่แล้วก็ใช้งานนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสหรัฐได้กล่าวไปหลายครั้งแล้วว่าจะดำเนินการตอบโต้กลับถ้าจำเป็น โดยนายลอยออสตินเนี่ยได้เป็นผู้แนะนำให้ประธานาธิบดีไบเดนให้โจมตีด้วยตนเองนะครับ ซึ่งไบเดนก็อนุมัติการโจมตีนี้ เชื่อว่าการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยเป็นการส่งเครื่องบินขับไล่และโจมตีแบบ F สิบห้า E Strike Eagle นะครับ บินขึ้นจากฐานทัพในจอร์แดน ก็มีการสนับสนุนด้วยเครื่องบินแบบ E สิบเอ็ด เอ นะครับ ซึ่งเป็น เครื่องบินที่เป็นรีเลย์นะครับ ข้อมูลของ Data Link ต่างๆเนี่ย ซึ่งก็จะมีการรับส่งข้อมูลไปให้ทุกหน่วยของสหรัฐ แต่ว่าเครื่องบินแบบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะปฏิบัติงานร่วมกับอากาศยานไร้นักบินแบบ EQ สี่ นะครับ ซึ่งเป็น Global Hawk ในรุ่นพิเศษ การปฏิบัติการร่วมกันของอากาศยานทั้งสองแบบเนี่ยปฏิบัติการในฐานะ Battlefield Airborne Control Node นะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงข้อมูลที่จะรับส่งแล้วก็แลกเปลี่ยนกันระหว่างหน่วยต่างๆของสหรัฐ ก็ทำหน้าที่เป็นรีเลย์สัญญาณนี้เอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการสื่อสารกันระหว่างหน่วยต่างๆที่มีบทบาทในการโจมตี รวมถึงว่า F สิบห้า อี เนี่ยก็น่าจะได้รับการสนับสนุนการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจากเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศแบบ KC-10 Extender ด้วย เเราคาดว่านะครับ F สิบห้า อี เนี่ยเมื่อบินขึ้นจากจอร์แดนแล้วเนี่ยก็ได้รับตำแหน่งที่เป็นเป้าหมายนะครับยืนยันจาก EQ 4 นะครับซึ่งบินสำรวจในระดับความสูงสูงมากๆนะครับแล้วก็ทำการยืนยันเป้าหมาย แล้วก็ส่งผ่านเป้าหมายเนี่ยไปผ่าน E-11A แล้วก็ไปให้กับ F สิบห้า อี ทำการโจมตี หน้าที่การโจมตีเนี่ยก็เกิดขึ้นโดย F สิบห้า อี ซึ่งเป็นเครื่องบินโจมตีหลักอยู่แล้วนะครับ เป็น F สิบห้า รุ่นที่มีพิสัยการบินไกลค่อนข้างมาก แล้วก็ติดตั้งระบบอาวุธที่มีขีดความสามารถในการโจมตีโดยที่การโจมตีนี้เกิดขึ้นได้โดยเครื่องบินแค่ไม่กี่ลำเท่านั้นเอง แต่ก็มีขีดความสามารถมากกว่าเครื่องบินอื่นทั่วไป เพราะว่า F สิบห้า อี เนี่ยมีน้ำหนักบรรทุกสูงนะครับผม แล้วก็มีระบบป้องกันตัวที่ดี รวมถึง F สิบห้า อี เนี่ยมีนักบิน สอง คนด้วยนะครับ โดยข้างหลังเนี่ยจะเป็นนักบินที่ทำหน้าที่เป็น Weapon System Officer ที่ใช้งานกับระบบอาวุธโดยเฉพาะ ซึ่งการทำงานกันระหว่างนักบิน สอง คนเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตี ซึ่งการโจมตีเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นการทิ้งระเบิดที่มีความแม่นยำสูงนะครับ โดยปกติเนี่ยสหรัฐก็ใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ต่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียม ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในน่านฟ้าซีเรียส่วนที่รัสเซียควบคุมอยู่ ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีการต่อต้านหรือมีการพยายามขัดขวางจากรัสเซียหรือไม่ แต่เท่าที่มีรายงานมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการขัดขวางหรือต่อต้าน รวมถึงก็เชื่อว่าไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนหรือว่าขออนุมัติการโจมตีจากรัสเซียแต่อย่างใด ก็น่าจะเป็นการบินเข้าไปทำการโจมตีเลยนะครับผม หลังจากการโจมตีเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็น่าจะมีการบินเพื่อถ่ายภาพประเมินความเสียหายโดย EQ 4 Global Hawk รุ่นพิเศษนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปทาง E-11A ไป confirm การผลลัพธ์ของการโจมตีนะครับ การโจมตีเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำลายสิ่งปลูกสร้างหลายหลังนะครับ แล้วก็สหรัฐกล่าวว่ามีกลุ่มติดอาวุธเสียชีวิตจำนวนหนึ่งด้วย โดยสหรัฐชี้ว่ากลุ่มติดอาวุธเหล่านี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะครับ โดยใช้อาวุธของอิหร่านด้วยซ้ำนะครับในการโจมตีท่าอากาศยาน Erbil ในตอนเหนือของอิรัก ซึ่งท่าอากาศยานนี้เนี่ยเป็นท่าอากาศยานที่สหรัฐเนี่ยแล้วก็กองทัพอากาศอิรักเนี่ยวางกำลังเป็นหลักโดยบินโดยเครื่องบินที่บินขึ้นจากท่าอากาศยานนี้เนี่ยก็จะทำการทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายต่างๆที่เป็นเป้าหมายของกลุ่ม ไอซิส ทั้งกองกำลังนะครับแหล่งซ่องสุมกำลังแหล่งเก็บอาวุธหรือว่าอาคารที่อยู่อาศัยต่างๆซึ่งกลุ่ม ไอซิส เนี่ยใช้ในการซ่อนตัวแล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพอากาศอิรักซึ่งได้รับการสนับสนุนจากจากสหรัฐเนี่ยก็มีการบินปฏิบัติการในภารกิจการโจมตีต่อต้านไอซิสจากฐานบินนี้อยู่ค่อนข้างมากแล้วก็แทบทุกวันจนกองทัพอิรักเนี่ยค่อนข้างที่จะสามารถเอาชนะแล้วก็เผด็จศึก ไอซิสในแผ่นดินของตนเองได้นะครับผม แต่ทั้งนี้เนี่ยขนาดการโจมตีในครั้งนี้ของสหรัฐซึ่งประธานาธิบดีไบเดนเพิ่งอนุมัติแล้วก็ทำการโจมตีเป็นครั้งแรกของสมัยไบเดนเนี่ยมันก็ไม่ใช่การโจมตีขนาดใหญ่อะไรนะครับซึ่งก็ทำให้ไม่น่าจะส่งผลให้สถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก แต่อันนี้เนี่ยก็อาจจะถือเป็นการส่งสัญญาณของประธานาธิบดีไบเดนนะครับที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งว่าเขาก็พร้อมที่จะใช้ปฏิบัติการทางทหารด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็พร้อมเผชิญหน้ากับอิหร่านเช่นกันนะครับ การเผชิญหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นการเผชิญหน้าด้วยตัวเองแล้วก็ด้วยการใช้กำลังของสหรัฐเองแม้ว่าจะเป็นการเผชิญหน้าผ่าน กองกำลัง proxy ของอิหร่านก็ตามซึ่งนโยบายนี้ก็จะแตกต่างจากในสมัยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับที่แม้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะเผชิญหน้ากับอิหร่านอย่างรุนแรงแล้วก็ จริงจังมากกว่าไบเดนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยทรัมป์จะใช้กองกำลังพันธมิตรของสหรัฐนะครับในการโจมตีตอบโต้กลุ่มติดอาวุธต่างๆที่ อิหร่านให้การสนับสนุนยกเว้นในกรณีสำคัญสำคัญนะครับเช่นการสังหารนายพลควาเซมโซเลมานีเป็นต้นซึ่งอันนั้นเนี่ยทรัมป์สั่งการโจมตีแล้วก็ใช้กำลังของสหรัฐในการโจมตีด้วยตนเอง เนื่องจากว่าทรัมป์เนี่ยมีนโยบายในการถอนทหารสหรัฐกลับประเทศนะครับผมแต่ว่าเมื่อไบเดนเข้ามาเนี่ยไบเดนก็ ยุตินโยบายนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นการกลับมาร่วมมือกับพันธมิตรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้พันธมิตรมั่นใจว่าสหรัฐเนี่ยจะยังคงวางกำลังในต่างประเทศไว้อยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีพันธมิตรหลายประเทศเนี่ยที่ออกมาตอบรับแล้วก็ออกมา ยอมรับกับนโยบายที่เปลี่ยนไปนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาในยุคของทรัมป์เนี่ยพันธมิตรหลายประเทศมีความกังวลว่าสหรัฐจะถอนการสนับสนุนไปแล้วก็การถอนกำลังของสหรัฐเนี่ยอาจจะนำมาสู่การถอนการ ช่วยเหลือต่างๆของกองทัพสหรัฐด้วย แต่ทั้งนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ได้ชี้ว่าจะทำให้เกิดสงครามขนาดใหญ่แต่อย่างใดนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่หรือว่ามีขีดความสามารถในการปฏิบัติการมากเท่ากับกลุ่มอื่น และโดยอย่างยิ่งนะครับก็สังเกตได้ว่าอิหร่านเนี่ยก็ไม่ได้สูญเสียบุคลากรของตนเองไปจากการโจมตีในครั้งนี้นะครับ จากการตรวจสอบใน Twitter ของกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านเนี่ย ก็ไม่ได้แจ้งว่า อิหร่านเนี่ยสูญเสียบุคลากรของตนหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางทหารของตนแต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยสถานการณ์นี้ก็ไม่น่าจะนำไปสู่สงครามขนาดใหญ่แน่นอนแล้วก็น่าจะเงียบสงบไปอีกสักพักหนึ่งยกเว้นแต่ว่ากลุ่มติดอาวุธนี้นะครับจะมีการโจมตีเพื่อแก้แค้นการตอบโต้แก้แค้นนี้ของสหรัฐในอนาคตซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นเป้าหมายใดดังนั้นเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะติดตามสถานการณ์กันต่อไปได้นะครับผมแต่ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกินไปหรือว่าตกอกตกใจกันมากเกินไปครับ